สวัสดีค่ะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า มโนมยิทธิค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การฝึกมโนมยิทธิให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คำว่ามโนมยิทธิ แปลตรงๆก็คือ มีฤทธิ์ทางใจ คล้ายตาทิพย์ เป็นการฝึกสมาธิของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หรือพระราชพรหมยาน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ฉันได้อ่านและได้ฟังสิ่งที่หลวงพ่อสอนทาง YouTube และทางหนังสือ จึงสนใจเอามาฝึกทำดู เริ่มแรกก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อม เสร็จแล้วก็หาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นหิ้งบูชาพระ ไหว้พระสวดมนต์ในแบบฉบับของตนเอง เคารพนับถือพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยใจจริง นึกถึงร่างกายของเราว่าร่างกายของเรานี้ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้สุขสบายเลย พอเกิดมามีร่างกาย ก็เริ่มหิวเป็น ร้อนเป็นหนาวเป็น ร้องไห้ตั้งแต่ลืมตาดูโลก ต้องมีคนป้อนนมป้อนข้าวป้อนน้ำจนกว่าจะโต ลำบากลำบน ต้องดำเนินชีวิตไปตามกฎตามเกณฑ์ที่มนุษย์วางเอาไว้ เข้าเรียนศึกษาหาความรู้เสร็จแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงชีพ มีครอบครัวมีลูก ประสบพบเจอกับเรื่องยุ่งยาก ทุกกายทุกใจ ไม่สมหวังดังใจ ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องพลัดพราก ต้องตายจากกัน หลวงพ่อจะบอกให้พิจารณาร่างกาย พิจารณาความตาย ให้เห็นความทุกข์ ความไม่เที่ยง ความสูญสลาย ความดับ ไม่มีตัวไม่มีตนของร่างกายนี้เสียก่อน แล้วค่อยทำสมาธิ จากนั้นเราจะนั่งจะยืน จะเดิน หรือจะนอนก็ได้เลย ตามที่เราถนัด หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ จับลมหายใจเข้าออก ตามด้วยคำภาวนา หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนจิตสงบ ฉันจะชอบใช้วิธีนอนภาวนานะมะพะทะ เพราะมันสะดวกสบายดีมากสำหรับฉัน หลวงพ่อจะเน้นให้คนไปดูนรกดูสวรรค์ว่ามีจริงหรือไม่ ใครอยากรู้อะไรก็ตั้งจิตไว้ก่อนที่จะทำสมาธิ แล้วเวลาที่จิตเป็นสมาธิเราก็จะรู้ได้เองเห็นได้เองในสมาธินั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่ง ฉันก็ได้นอนภาวนานะมะพะทะทำไปเรื่อยๆ แล้วในใจก็คิดหวังว่าอยากเห็นนรกสวรรค์ว่ามันเป็นยังไง